我托托一副面孔。
ดูนะครับลีลาแต่ละคนแต่ละท่าน เปิดมานี่หน้าดำปี๋เลย ดูลีลาซะก่อน แค่พริบตาเดียว อย่ากระพริบตา ยังจะจุ๊บทำไม ฟุบเอานะครับ พริบตาเดียว นี่ครับนี่ขอบคุณ
อาศัยความไว อาศัยความไว ตอนนั้นสอง
ลีลาแต่ละคนแต่ละท่าน นี่ครับนี่ครับเปลี่ยนหน้าอีกแล้ว ดูลีลา นี่ครับ ฟุบฟุบจะเปลี่ยนเป็นอะไร อย่างฟุบ โอ้โหเป็นสาวหน้าหวาน ก็หุ่นไม่ได้เข้าเลย ดูลีลาครับฟุบ เป็นไง ตา อย่ากระพริบตา นี่ครับยัง มีอะไรเกิดขึ้นหรือยังนั่นแน่ โอ้โห ฟ้าสวยใสเชียว นี่ครับความไวนะครับความไวความสามารถแต่ละคนแต่ละท่าน นะครับนี่เป็นศิลปะลีลา ในการโชว์เปลี่ยนหน้า ลีลาแต่ละคนแต่ละท่านนี่ครับยัง นี่หน้าแล้วนั่นนะนั่นนะ อ๋อ คนที่หกฟุบ โอ้โห นี่ครับลีลาการพ่นไฟ ใครได้ชมนะครับ นี่ครับเป็นไงครับ เป็นเปลวเพลิงที่ขับไล่สิ่งเลวร้าย ขจัดออกไปสำหรับทุกคนทุกท่านที่มาชมในวันนี้ ยังไม่หมดครับ นี่ลีลานะครับ ชุดทองนี่ลีลาเป็นชุดของ ลิง นี่ครับหงอคงลีลาอย่างนี้เลยฟึบเอาหัวหลุดเอาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาแย่แล้วอย่าพาไปหาหมอไหมไม่ต้องต่อเองได้นั่นแน่ ฟึบนี่นะครับดูครับลีลาการเปลี่ยน เงี้ยวแน่นะครับด้วยความรวดเร็วว่องไว ชมดูแล้วนะครับ ลีลาแต่ละคนแต่ละท่าน ความงดงามนี่คือศิลปะในการโชว์ งิ้วเสฉวนเปลี่ยนหน้า แค่โบกสะบัดพัดผ่านเป็นไงครับโอ้ ขอบคุณเสียงปรบมือ ระหว่างดูโชว์เปลี่ยนหน้า วางช้อนวางตะเกียบทำมือให้ว่าง เพราะท่านต้องตบมือกันบ่อย เดี๋ยวตะเกียบจะกระเด็นไปโต๊ะข้างๆพยายามวางไว้ก่อน นะครับโอ้ยด้วยความว่อง นะครับหน้าเสือ ฟึบ เชียบแน่ แค่สะบัดพัดสนใจจะฝึกจะเรียนติดต่อได้นะฮะ เนี่ย ติดต่อได้สอนให้ตัวต่อตัวเลย นะครับพร้อมอุปกรณ์ในการเปลี่ยนหน้าท่านละ100,000 บาท เอาละถ้าเรียนสัก5 คนผมรวยเลย ไอ้ขำขำชอบจำอ๋อขอเสียงปรบมือ ตบมือหน่อยครับตบมือหน่อยครับนี่ไอ้คนนี้บ้ายอ เพราะอยู่บ้านเมียตบตลอด ออกข้างนอกเลยขอเสียงตบมือเป็นยังไง สวยสดงดงามด้วยลี ยึบ ลีลานะครับฟุบเด สะบัดโบกลีลา ดูครับลีลา มองให้มองให้มองสองตาให้มองไว้ อย่ากระพริบตา หือ หยอบ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะตาเอ๋ ทำไมเขาเพื่อนเล่นเองเหรอเนี่ย จะเปลี่ยนก็เปลี่ยนเอาไงอ๋อตบมืออีกแล้วเอาตบมือเอา เอ้ยนี่ก็ไม่บอกบอกก็สิว่าตบมือมาตาเอ๋ตาเอ๋อยู่นั่นแหละ ดูนะครับ อันนี้เปลี่ยนจริงแล้วเปลี่ยนจริงแล้ว แน่เป็นไงเป็นไง แวบเดียว ดูนะครับเปลี่ยนแล้วชุบฟุบฟุบ เอาละครับ ดูนะครับ ลีลาสวยสดงดงาม อาจจะช้าไปสักนิดหนึ่งจังหวะกระโดดจังหวะหมุนเพราะว่าน้ำหนักขึ้น เนี่ยเปลี่ยนนี่นะฮะนี่ฮะมาเปลี่ยนหน้าเลยครับ เพราะเซ็ตที่โชว์อยู่นี่ยืมตังใครก็ไม่ให้ หาหน้าไม่ค่อยเจอ นี่ครับนี่ลีลาอ่อนช้อย เพราะหน้านี้คือหน้าสาวสวย นั่นแน่ ลีลาอ่อนช้อยนี่นี่ฟุ๊บฟุ๊บฟุ๊บอ้าวเปลี่ยนแล้ว อ้าวงงงดูนะครับ ฟุ๊บแม่เปลี่ยนอีกแล้ว แต่ละคน รูปร่างไม่น่าพิ้วก็พิ้วกันได้ โชว์นะครับลีลาสะบัดพัดนะเปลี่ยนได้เป็นขาวจั๊วะเลย สับแน่ สับแน่เป็นไงงงเปลี่ยนติดไฟสักครู่หนึ่งนะครับตอนนี้น้ำมันแพงนะฮะเราจะไม่พ่นบ่อย ลีลาสไตล์ลิง ไม่ได้ถือพัดฟับ เป็นยังไงครับ พ่นไฟแล้วโอ้โห พ่นไฟพยายามพ่นเข้ามาข้างในอย่าพ่นไปข้างนอกนะ เฮียนั่งอยู่ข้างหน้า เฮียเต็กนั่งอยู่ด้วย ต้องคอยดู ว่าไอ้คนพ่นไฟมันคิดอะไรกับเฮียป่ะ ครับ นี่ฟับ เงา ฟุบ ลาสะบัดฟับ นี่โฉมหน้าแท้จริงนะครับตบมือให้น้องหน่อยครับ นี่นะครับ เคยทำอะไรไว้กับใครไปยืมตังค์ใครจำหน้าไว้เลยนะฮะหน้าจริงมาแล้ว มีคนต่อไปท่านจะได้เห็นโฉมหน้าจริงๆของแต่ละคนนะครับด้วยความสามารถของน้องๆนี่ยังขาวอยู่ยังเปลี่ยนให้ขาวอยู่ ชึบ เอ๊ะ ดูลีลาแต่ละคน นะครับ หนึ่ง สอง สาม เนี่ย ยังไม่เห็นหน้าจริง ดูนะครับคนต่อไปฟุบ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 โอ้โห สีหน้ารวดติดกันหน้าตัวจริงเห็นหน้าจริงไหมฮะตบมือเลยครับ เห็นหน้าจริงกันทีหน้าจริงออกมา หลายๆท่านคงคิดในใจเฮ้ยเอาหน้ากากอย่างเดิมดีกว่า ถ้าหน้าจริงเป็นอย่างนี้ <laughs> คนต่อไป ปั๊บแน่ ยังไม่เห็น ยังปากกว้างอยู่แก้มแดงอันเน่ เอาไงอ๋อ จะมาสู้แต่อ๋อตบมืออีกแล้วเอา ตบมืออีกแล้วตบกันทั้งวันบอกแล้วอย่าเพิ่งถือตะเกียบกับช้อน เดี๋ยวตบมือแล้วก็เด่นไปโดนคนอื่น ดูนะครับนี่นะครับดูลีลาการเต้นไก่ฟับเนี่ย เจอครับ นี่ครับหน้าครึ่ง ขาวดำ หน้าหยินหยางนะขาวดำเนี่ยนะ ดูลีลา แน่ อ้าวมีสไปเดอร์แมนด้วยเหรอ ชึบเน่ โอ้โหไม่ธรรมดา แน่หน้าลิงหน้าลิง มองหาใครอ่ะ นี่วันนี้เขามากินโต๊ะกัน ชึบ ชาเน่ เปลี่ยนแล้วครับ งง งง ฟุบแน่ น่าจริงน่าจริง เดือนผ่านไปน้ำหนักขึ้นไปหลายโลเหมือนกัน ดูนะครับ สะบัดฟุบแน่ หน้าจริงออกมาแล้ว ยังเหลืออยู่หน้าจริงอีกสองคน ฟุบ ฮึบ ชึบแน่ครับ ด้วยความว่องไวรวดเร็ว ในการเปลี่ยนหน้า นี่ แฮะ เปลี่ยนหน้ากาก นี่ครับ เป็นไงครับ นี่ จากหน้ากากเป็นหน้าจริงนะครับ ว่ายากแล้วนี่ จากหน้าจริงๆ เป็นหน้ากากนะครับ ว่ายังไงครับ อันนี้ยากกว่า นะครับ นี่หน้าจริงๆ นะฮะ หน้าจริงๆ หน้าจริงๆ ฟุบ นี่ หน้าจริงเปลี่ยนเป็นหน้ากาก นี่อีกคนหนึ่งนะครับ นี่ก็หน้าจริง โบกสะบัด พัดปลิว แล้วก็ โอ๊ต นี่ ลีลากันสวยงามในการดูนี่ ดูนี่ เอาไง งาบ น่า จะ เอาไฟด้วยดิ นะครับ ดูนะครับ เปลี่ยน พร้อมๆ กันแล้ว ขอบคุณเสียงปรบมือนะครับ งิ้วเสฉวนเปลี่ยนหน้ากาก